ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก
เออมันน่ะคอกแมนเอออายมีบ่
ฮ่าฮ่าแน่จริงก็ตามฉันให้ได้สิ
ไหนว่าเก่งมีเนี่ย กระจอกจริงๆ
ตอนนี้สปีกเกอร์แมนของเฮาอยู่ปลอดภัยแล้ว
อะไร อะไร เหนื่อยเหนื่อยชิบหายเฮ้ยอะไรอยู่ข้างหลัง มึง
มึงเตรียมตัวรีบเป็นขี้ได้เลยเฮ้ยบายเฮ้ยมาเลย
เฮ้ย ปล่อย ยิงแม่ง
กูกันได้เออจิ๊บจิ๊บโอ้
กันได้ นี่
ยา
เข้ามาเลยไอ้แก่ แกก็หนักเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หยุดเวลาไหนปรสิตดูเลยสิ โอ้ปรสิตอยู่ไหนเห็นแต่ความว่างเปล่า ไม่ฉันก็ได้
มันไม่มีหรอกไอ้โง่นี่เนี่ยมันไม่มีหรอกอย่า ป้า ปิ้ว ตัวเหี้ยอะไรปิ้วปิ้วอ่ะปิ้วปิ้วอ่ะบักควยปิ้วปิ้วอีมาดูดมานี่นี่แน่
นี่ โอ้ยนี่แน่หัวร้อน
โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็น
มึงอยู่ไหนบักปรสิต
ใจเย็น ใจเย็น
มึงอยู่ไส
หลังกูหลัง
ดึงออกมา บึง มึงอยู่นี่เนี่ย บึง บึง เอา ขอโทษเด้อคาเมราแมน กูบ่ได้ตั้งใจไล่ๆไม่เป็นไร นี่แน่ย้อนเวลาแม่ง อะ
โอ้ยมึงนะมึงนะ
โอเค นี่
นี่แน่สมน้ำหน้า
<laughs> ฉันโดนอัปเกรดไปแล้ว
อะไรจี
เฮ้ยเดี๋ยวฉันช่วยนายเองนี่นะเอ้ขอบใจหลายๆ <laughs> ลุมมาเลยปรสิต
ถึงมึงจะจับแขนกูเอาไว้นี่นะมึงก็ควบคุมกูบ่ได้ดอก
นี่ เนี่ย ถึงแม้ว่าจะจับปรสิตก็ไม่เข้าควบคุมฉันได้หรอกนี่เนี่ยหยุดเวลา
มึงเตรียมโตลงนรกชั้นเจ็ด
อายบ่มีแฮงแล้วอายเมื่อยแล้ว
บ่มีมึงก็ไปซื้อ
อายเมื่อย
น้ำกระโตะมากินตัวเนาะ ฉันจะควบคุมแก เอาตัวมันไปทดลอง
ไปดีกว่า
ทราบครับไปแล้ว
เย้มึงต้องโดนไม้กูดีแหละ